ตักแซ่บเลยพี่ ขาดอย่างเดียวคือลูกโดด แกงเห็ดกระด้างจ้าพี่น้อง ใส่น้ำใบยะนางจ้าลงไป มันเฮ็ดหลายก็เอาจักสองถุงจ้ะ ใส่ตะไคร้จ้า ใส่พริกกระเทียมจ้าที่ตำไว้ ใส่ข้าวเบือด้วย ข้าวเบือนี่จ้า ข้าวเบือ ข้าวเบียร์ ข้าว หรือว่าข้าวเหนียวที่ตำนะคะ ให้มันข้นๆ แซ่บนะจ๊ะ ใส่เห็ดเลยก็ได้ ใส่น้ำปลาแดกจ้า ใส่จักช้อนครึ่ง นี่จ้า ใส่เห็ดเลยจ้า เห็ด ปาดขาก่อนเนาะจ้า ปาดขาเรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อย ให้มันสุกจักหน่อยจ้ะ ให้มันฟด เริ่มเดือดแล้วก็ช้อนฟองออกจ้ะ นี่ ช้อนฟองออก ช้อนฟองออกเลย อย่าลืมใส่ผงนัวจ้ะ เนี่ยมันแซ่บ ผงนัวแล้ว ใส่ผักจ้า ใส่บวบ ใส่บวบลงไป มื้อนี้สิใส่บวบกับใส่ผักขาค่ะ ผักชะอม รอให้บวบสุกนิดหน่อย ค่อยใส่ชะอมนะคะ เดือดแล้วใส่ชะอมค่ะ มันก็ช้อนฟองออกแล้วนี่ คนจ้ะ คนซิมเบิ่งเด้อ ใส่น้ำปลาหน่อย อันมักเค็มมักหยังก็ปรุงตามชอบเลยจ้ะพี่น้อง นี่ อันบ่นัวก็ใส่ผงชูรสกับน้ำปลาร้าลงด้วยจ้าพี่น้อง แล้วก็สุดท้าย ผักคุณตู่ค่ะ ลงไปเลย อันนี้ลูกโดด ใส่ลูกโดดนำจ้ะ นี่แซ่บ นี่จ้ะ แซ่บบ่ นี่ เสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ